ก่อนเล่าเรื่องต้องขอเกริ่นก่อนว่า ในหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งมีสะพานเก่าแก่ที่ชาวบ้านขนานนามว่า สะพานมรณะ ชาวบ้านเล่ากันว่าใครที่เดินข้ามสะพานในคืนเดือนมืดจะไม่มีวันได้กลับมาผู้ที่หายตัวไปจะทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบและเงาลางๆที่ยังวงเวียนอยู่บนสะพานนั้น ในหมู่บ้านแห่งนี้สะพานแห่งนี้มีตำนานเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ผู้ใดลบหลู่หรือข้ามสะพานในคืนเดือนมืดจะไม่มีวันได้กลับมา มีอยู่คืนหนึ่งมีชายกลุ่มกลุ่มหนึ่งมากันประมาณ 3-4 คน ซึ่งไม่เชื่อและลบหลู่และอยากลองของ จึงพากันมาข้ามสะพานในคืนเดือนมืดเช้าวันต่อมากลุ่มคนเหล่านั้น ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบที่ยังคงดังก้อง ชาวบ้านว่ากันว่าสะพานมรณะนี้เป็นสะพานที่เก่าแก่มานับพันปี ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นสะพานอาถรรพ์ใครที่ข้ามไปแล้ว จะไม่มีวันหวนกลับมา ลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างมีหุบเขาเขาหนึ่งที่ชาวบ้านขนานนามว่าหุบเขามรณะ เขาเล่ากันว่ามีนักเดินทางที่เคยตั้งแคมป์ที่นี่มักจะได้ยินเสียงกระซิบจากต้นไม้ และบางครั้งพวกเขาไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย มีคนพูดว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงวิญญาณในหุบเขาจะปรากฏตัวเพื่อพาคนแปลกหน้าเข้าสู่ความมืดมิดตลอดกาล หุบเขานี้ไม่ได้เพียงแค่กลืนกินชีวิตแต่ยังคงสะสมความอาฆาตของวิญญาณ ที่ไม่มีวันสงบ หากคุณคิดจะเดินทางผ่านที่นี่อย่าลืมทิ้งของมีค่าไว้เพราะมันอาจเป็นสิ่งเดียว ที่จะทำให้คุณได้กลับบ้านถ้าคุณโชคดี ต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าก่อนจะเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแสงไฟในบ้านร้าง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีบ้านร้างเก่าแก่ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเนื่องจากเล่าลือว่าบ้านนี้มีคนตายยกครัวในคืนฝนตกหนักทุกคืนเดือนเมื่อชาวบ้านจะเห็นแสงไฟเล็กๆวูบวาบจากหน้าต่างบ้านร้างคนที่เข้าไปสืบหาความจริงก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยคืนหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นตัดสินใจท้าทายความเชื่อพวกเขาเข้าไปสำรวจแต่แสงไฟนั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิด บรรยากาศหมู่บ้านยามค่ำคืนบ้านร้าง ตั้งอยู่กลางทุ่งร้างมีแสงจันทร์สลัวๆและหมอกจางๆ ชาวบ้านเล่าเรื่องในร้านน้ำชามีภาพแฟลชแบ็กครอบครัวในบ้านที่ถูกไฟไหม้และเสียงกรีดร้องเบาๆ กลุ่มเพื่อนสี่คนยืนถือไฟฉายหน้าประตูบ้านเสียงเปิดประตูดังเอียด พวกเขาเห็นแสงไฟส่องวูบวาบในห้องรับแขกแต่ไม่มีแหล่งกำเนิดไฟ เมื่อแสงไฟดับพวกเขาพบว่าประตูบ้านปิดสนิทและได้ยินเสียงคนกระซิบจากทุกทิศ พยาบาลสาวเดินในโถงทางเดินที่เงียบสงัดของโรงพยาบาลในยามดึก เธอได้ยินเสียงลากเตียงมาจากปลายโถง พยาบาลเดินไปยังต้นเสียงพบเตียงผู้ป่วยว่างเปล่า แต่ล้อของเตียงยังหมุนเอง เธอเหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนในชุดคนไข้ยืนหันหลังที่หน้าต่าง เธอเอ่ยถามแต่คนไข้หันมาเผยใบหน้าซีดเผือดดวงตาว่างเปล่า เธอวิ่งหนีแต่ไฟดับสนิทเสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขึ้นเรื่อยๆ หนุ่มสาวคู่หนึ่งเดินเข้าไปในบ้านร้าง หลังหนึ่งที่เพิ่งซื้อมาพวกเขาสำรวจแต่ละห้องเพื่อเตรียมตัวสำหรับการย้ายเข้าไปอยู่ ขณะเดินไปในห้องใต้ดิน พวกเขาพบกล่องไม้เก่า และเปิดมันออกพบกับของใช้โบราณที่เต็มไปด้วยฝุ่น คืนหนึ่งขณะนอนหลับพวกเขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และร้องไห้ที่มาจากบ้านในตอนกลางคืน พวกเขาค้นพบภาพถ่ายเก่าที่มีการเขียนชื่อของเด็กๆ และวันที่ที่ตรงกับวันที่พวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามา ขณะที่พวกเขาพยายามหนีออกจากบ้านพวกเขาพบว่าทางออกทั้งหมดถูกปิดกั้น และได้ยินเสียงหัวเราะที่น่าสยดสยองจากทุกทิศทาง ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีวัดร้างที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีด้วยความเชื่อว่าที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของบรรพบุรุษ ผู้มีอำนาจ และอาถรรพ์ที่เล่าขานกันมาว่ามีวิญญาณเฮี้ยนอาศัยอยู่ที่นี่เรื่องราวของวัดร้างนี้เริ่มต้น เมื่อปีพุทธศักราช 2440 เมื่อเจ้าอาวาสคนก่อน เริ่มรู้สึกถึงพลังลึกลับที่บ่อนทำลายความสงบของวัดแต่เนื่องจากความกลัวและความไม่เชื่อของชาวบ้านเจ้าอาวาสจึงเลือกที่จะเงียบและบอกให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการเข้าไปในวัดในตอนกลางคืน วันหนึ่งช่างภาพนักสำรวจชื่อวันและกลุ่มเพื่อนตัดสินใจไปสำรวจวัดร้างนี้ เพื่อเก็บภาพและบันทึกข้อมูลเนื่องจากมีข่าวลือว่าวัดแห่งนี้เต็มไปด้วยศิลปะและโบราณวัตถุที่หายากเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในวัดพวกเขาพบกับความเงียบสงัดที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงและความรู้สึกหนาวเหน็บทุกอย่างดูเหมือน จะเป็นไปตามปกติจนกระทั่งพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เช่น เสียงกรอบแกรบเหมือนการเดินของคนที่ไม่มีตัวตนเสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นมาเอง และการเคลื่อนไหวของเงารอบๆ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาพบว่ามีวัตถุที่ดูเหมือน จะเป็นภาพวาดเก่าๆ ซึ่งบรรจุเนื้อหาที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจแต่เมื่อพวกเขาพยายามจะถ่ายภาพนั้นกลับพบว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ของพวกเขาทั้งหมดไม่ทำงานการพยายามที่จะหนีจากวัดกลับทำให้พวกเขาหลงทางในซากอาคารเก่า และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามล่าพวกเขา ในที่สุดพวกเขาสามารถหลบหนีออกมาได้แต่ความรู้สึกเฮี้ยนยังคงติดอยู่ในใจของพวกเขาวันและกลุ่มเพื่อนรู้ว่าการสำรวจในวัดร้างแห่งนี้ จะไม่มีวันถูกลืม และมันจะกลายเป็นบทเรียนที่น่าหวาดกลัวในชีวิตของพวกเขา
มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับป่าทึบที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสัมผัสเนื่องจากป่านั้นถูกเล่าขานว่ามีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่และผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในป่าแห่งนี้จะไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย คืนนั้นฟ้าค่ำมืดลงเร็วผิดปกติเสียงลมหวิดหวิวทำให้บรรยากาศดูวังเวงไปทั่วหมู่บ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงกิ่งไม้ที่ถูกลมพัดชนกันเป็นเสียงเบาๆแต่มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าอิทธิซึ่งเป็นชาวบ้านที่ไม่เชื่อเรื่องราวความหลอนเหล่านี้เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์ความจริงในป่าทึบนั้น อิทธิเดินลึกเข้าไปในป่าทางเดินคดเคี้ยวเต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ที่คลุมหนาทึบทำให้ยากที่จะมองเห็นอะไรในระยะไกลขณะที่เขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆความเงียบก็กลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบที่ไม่ได้มาจากสายลมแต่เป็นเสียงแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนทันใดนั้นเงาลึกลับก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าของอิทธิมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไม่มีรูปร่างแน่นอนดูเหมือนจะเป็นเงาของบางสิ่งที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นและความกลัวที่คืบคลานเข้ามาในใจ อิทธิเริ่มเร่งฝีเท้าแต่ไม่ว่าหันไปทางไหนเขาก็พบกับเงาดำที่ตามมาทุกย่างก้าวทุกครั้งที่เขาหันไปมองเงานั้นก็ยิ่งเข้ามาใกล้เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นยะเยือกที่เป่ารดต้นคอและทันทีที่เขาหันกลับไปอีกครั้งเขาก็พบกับดวงตาเรืองแสงสีแดงเข้มที่จ้องมองเขาจากเงาดำเงานั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นและค่อยๆกลืนกินความมืดรอบตัว อิทธิส่งเสียงร้องสุดท้ายแต่เสียงของเขาก็หายไปในความมืดราวกับว่าไม่มีใครได้ยินและแล้วเขาก็ถูกกลืนหายไปกับเงาปริศนานั้นไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลยและเรื่องราวของอิทธิก็กลายเป็นตำนานสยองขวัญในหมู่บ้านซึ่งเล่าขานกันต่อมาเพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังอย่าได้ย่างก้าวเข้าไปในป่าลึกลับนั้น
ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดหนุ่มนักสำรวจชื่อพีทเดินทางไปยังหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่งเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีบ้านนี้มีชื่อเสียงว่าเต็มไปด้วยวิญญาณที่หลงเหลืออยู่และในยามค่ำคืนคนในหมู่บ้านมักจะได้ยินเสียงร้องแปลกๆที่มาจากบ้านหลังนั้น เมื่อพีทมาถึงเขาพบว่าบ้านร้างนั้นยืนโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางป่ารกเรื้อมันถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสราวกับว่ากำลังพยายามซ่อนอะไรบางอย่างไว้จากโลกภายนอกแสงจันทร์ส่องแสงอ่อนๆผ่านกลุ่มเมฆทำให้บ้านดูน่าสะพรึงกลัวมากขึ้น พีทตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในบ้านเขาผลักประตูไม้ที่ดูเก่าและผุพังเสียงประตูเอียดอาดดังขึ้นทั่วบริเวณภายในบ้านเมื่อสลัวและเต็มไปด้วยวยฝุ่นพื้นที่นี้ถูกทอดทิ้งไว้นานจนรู้สึกได้ถึงความเงียบสงัดที่น่าขนลุกทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากห้องที่อยู่สุดทางเดินเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของเด็กที่ร้องขอความช่วยเหลือพีทรีบวิ่งไปยังห้องนั้นแต่เมื่อเขาเปิดประตูเขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลยแต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ พีทเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เข้ามาโอบล้อมเขาราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองจากที่ไกลๆเขาเริ่มถอยหลังออกจากห้องแต่เสียงกระซิบนั้นกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังและทรมาน เสียงนั้นทำให้พีทรู้สึกกลัวจนขนลุกเขารีบวิ่งออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมามอง ตั้งแต่นั้นมาพีทไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยและเสียงกรีดร้องจากบ้านร้างก็ยังคงหลอกหลอนเขาในความฝันตลอดไป ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ท่ามกลางป่าทึบในคืนเดือนมืดเสียงลำน้ำดูเหมือนจะเงียบผิดปกติมีเพียงเสียงพายกระทบน้ำเบาๆ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพายเรือกลับบ้านแม้จะได้ยินตำนานเล่าขานแต่เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อขู่คน เขาเหลือบลงไปในน้ำและเห็นเงาประหลาดรูปร่างคล้ายผู้หญิงกำลังมองขึ้นมา ทันใดนั้นร่างนั้นพุ่งขึ้นจากน้ำเสียงกรีดร้องดังสถานป่า บรรยากาศในโรงงานแห่งหนึ่งทุกคืนเดือนดับเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟนีออนที่กระพริบกระพริบเป็นระยะระยะ มีเพียงเสียงเดินของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ดังก้อง คืนหนึ่งเป็นค่ำคืนที่ดูเหมือนจะเงียบสงบหน้าที่ของการเฝ้ายามไม่เคยง่ายดาย เจ้าหน้าที่เดินผ่านห้องเก็บของแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป เหมือนมีเงาผ่านหน้าต่างหรือเสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังจากในห้อง เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของพบหญิงสาว ในชุดคนงานเก่าๆยืนหันหลังอยู่ เจ้าหน้าที่ถาม ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว เธอเป็นใคร หญิงสาวค่อยๆหันหน้ามาช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาว่างเปล่า ด้วยความกลัวเจ้าหน้าที่รีบวิ่งออกจากห้องเก็บของแต่เงาหญิงสาวกลับปรากฏตัวทุกมุมที่เขาหันไป ด้วยเสียงหัวเราะแหลมสูงและเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาเพื่อนร่วมงานพบรองเท้าของเจ้าหน้าที่วางอยู่หน้าโรงงาน แต่ไม่มีใครพบตัวเขาอีกเลย และนี่คือค่ำคืนสุดท้ายของเวรยามในโรงงานที่ไม่เคยสงบ ตลาดเต็มไปด้วยผู้คนพ่อค้าแม่ค้าขายของหลากหลายทั้งอาหารเสื้อผ้าและของเก่าบรรยากาศครึกครื้น ตลาดนี้เป็นแหล่งรวมของผู้คนในตอนกลางวันแต่ใครจะรู้ว่าพอตกกลางคืน มันกลับกลายเป็นที่แห่งความลี้ลับ ตลาดเริ่มว่างเปล่าไฟทางเดินสลัวสลัวเสียงลมหวิดหวิว มีพ่อค้าคนสุดท้ายเก็บของกลับบ้านอย่างรีบร้อน หญิงโบราณในชุดไทยเดินช้าๆในมือถือผ้าเช็ดหน้าผืนเก่า เธอถามหา สามีของฉันอยู่ที่ไหน เสียงแผ่วแทรกด้วยความเงียบงัน ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านเธอจ้องมองชายหนุ่ม และพยายามจับมือชายหนุ่มแต่ชายหนุ่มวิ่งหนี เธอกรีดร้องดังลั่น อย่าทิ้งฉัน เธอตามหาสามีที่หายตัวไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเธอถูกฆ่าตายแล้วถูกฝังใต้ตลาดนี้ ตลาดกลับสู่ความเงียบงันชาวบ้านเล่าถึงหญิงสาวคนนี้มักออกตามหาสามีทุกคืนเดือนดับ และแนะนำให้รีบกลับถึงบ้านก่อนค่ำ นักศึกษาสาวชื่อเมย์ยืนอยู่หน้าหอพักเก่าทรุดโทรมในย่านห่างไกลเมืองหอพักดูเหมือนเคยรุ่งเรือง แต่บัดนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงัด เมย์ย้ายเข้าไปในห้องพักเล็กๆ ที่มีกลิ่นอับและเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ เธอพบกระจกบานหนึ่ง ที่ดูเหมือนมีรอยมือและอยู่ คืนนั้นเมย์ได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าประตูแต่เมื่อเปิดดูกลับไม่มีใครเธอหันไปเห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยโบราณสะท้อนในกระจก ทุกคืนเงาของหญิงชุดไทยปรากฏชัดเจนขึ้น พร้อมเสียงกระซิบที่ฟังไม่ได้ศัพท์เมย์พยายามหาคำตอบจนพบจดหมายเก่า ในลิ้นชักที่เล่าว่าหญิงคนนี้เคยถูกฆ่าในห้องนี้ เมย์เผชิญหน้ากับวิญญาณเธอขอโทษ และขออโหสิกรรมวิญญาณหายวับไปทิ้งไว้เพียงความเย็นเยือก เมย์ย้ายออกจากห้องในวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อมองกลับไปที่หอพักเธอเห็นหญิงชุดไทย ยืนมองเธออยู่จากหน้าต่างห้อง